อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงพ่อแดง เกิดสงครามระเบิดลงทุกวัน แต่บ้านไหนมีผ้ายันหรือเหรียญห้อยอยู่ จะปลอดภัยไม่ได้รับอันตราย ในช่วงระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เกิดโรคระบาดในสัตว์ โดยเฉพาะวัวควายที่ล้มตายจำนวนมาก จากโรคที่เรียกว่ารินเดอร์เปส ซึ่งเป็นโรคปากเท้าเปื่อยที่ร้ายแรงและติดต่อได้ง่าย ในขณะนั้นยังไม่มีสัตวแพทย์ประจำพื้นที่ ต้องร้องขอให้ทางการเข้ามาช่วยเหลือฉีดยา ประชาชนในพื้นที่จึงหันไปพึ่งทางจิตใจ โดยพากันไปขอให้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐช่วยปัดเป่าป้องกันโรคระบาดให้แก่สัตว์เลี้ยงของตน หลวงพ่อแดงจึงได้ปลุกเสกผ้ายันขนาดเล็กเป็นผืนสี่เหลี่ยม แจกให้ชาวบ้านนำไปผูกไว้กับไม้และปักที่คอกสัตว์ ปรากฏว่าคอกสัตว์ที่มีผ้ายันของหลวงพ่อไม่มีสัตว์ล้มตายเลย ทำให้ข่าวความศักดิ์สิทธิ์นี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านจากตำบลใกล้เคียง จึงพากันมาขอยันจากหลวงพ่อแดงทุกวันไม่ขาด ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมืองเพชรบุรีประสบภัยจากสงคราม มีระเบิดลงทุกวัน ส่งผลให้สถานีรถไฟ สะพาน แม่น้ำ บ้านเรือน และโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ต้องสั่งปิดกิจการราชการทุกหน่วย ท่ามกลางความโกลาหล กลับปรากฏเรื่องอัศจรรย์ว่า บ้านที่มีผ้ายันหรือเหรียญหลวงพ่อแดง กลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย ชื่อเสียงของหลวงพ่อแดง จึงยิ่งโด่งดังขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นที่เลื่อมใสในพุทธคุณ ด้านกิตยาคมของท่านอย่างกว้างขวาง ชื่อเสียงของหลวงพ่อแดงยังคงปรากฏต่อเนื่อง เมื่อเกิดสงครามเวียดนาม ระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ ซึ่งประเทศไทยได้ส่งทหารกองพลเสือดำไปร่วมรบด้วย พบว่าทหารไทยที่พกเหรียญหลวงพ่อแดงติดตัว ไม่ได้รับอันตรายจากการสู้รบเลยแม้แต่คนเดียว จนเป็นที่น่าแปลกใจของทหารต่างชาติ เมื่อถามถึงเหตุผล ทหารไทยจึงบอกว่าพกเหรียญหลวงพ่อแดงไว้ หลวงพ่อแดงเป็นพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา มีอารมณ์ดี ไม่ดุด่าผู้อื่น โดยเฉพาะการด่าถึงพ่อแม่ ท่านถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพราะทำให้ความดีเสื่อมถอย ท่านเคยกล่าวว่า ถึงห้อยพระ พระท่านก็ไม่คุ้มครอง หากปากพูดหยาบคายถึงบุพการี